ให้ความสำคัญกับการเมือง แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อนักการเมืองมากขึ้นเมื่อเห็นอิ่มกับน้ำค่ะ
อืมแล้วถามว่าคุณอิ่มกับน้ำว่าเวลาเจออย่างกรณีแบบอ่ะพูดถึงพูดถึงสลิ่มเหมือนกันที่เป็น
อืม
Gen X บวก Baby Boom อ่ะที่เขายังมีภาพลักษณ์เดิมๆกับเพื่อไทยอยู่เนี่ย
เออ
รับมือยังไง
อืมส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะน้อยน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆหรือเป็นแฟนคลับหรือคนที่เอ่อติดตามเพื่อไทยจะเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่า
อ๋อเหรอฮะ เออ
รอคอยวันที่เพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลอีกก็จะอาจจะมีมาบ้างเฉียดๆเหมือนกันค่ะที่จะมีสลิมโผล่มานิดนึงแต่เรายังไม่ทันได้ทำอะไรน้องๆเข้าไปรุมแทนแล้วค่ะ
อืม เขาไปจัดให้แล้วเรียบร้อยโอเค
โอ้โห โอ้ดีนะมี
เพราะว่าเพราะว่าน้องๆเองเขามีเครื่องมือเป็นโซเชียลโซเชียลมีเดียเขามีเทคโนโลยีที่เขาเข้าถึงข้อมูลได้เอ่อเขาเขาจะมีชุดข้อมูลที่เป็นเอ่อติดตามจากทั้งของพรรคเองการอภิปรายของแต่ละท่าน
นะฮะ อืมอืม อ่าฮะ ไม่ใช่ถล่มแบบนั้นพี่เก๋ถล่มก็คือว่าไปเอา
ถล่มด้วยข้อมูล
ด้วยข้อมูลใช่ค่ะ
ข้อมูลไปให้เขาดูใช่ไหมฮะ
ใช
ถล่มด้วยข้อ่มูลคืนว่าลองไปอ่านอันนี้สิลองไปอ่านอันนี้ดูสิเป็นแบบนี้นะด้วยเหตุด้วยผลค่ะ
เออ โอ้โหแต่ผมแปลกใจนะเพราะเพราะว่าคุณน้ำไม่ค่อยโดนนะเพราะว่าจริงๆเวลาอภิปรายในสภานี่ผมว่าจัดหนักอยู่เหมือนกันนะ
หรือเราอาจจะไม่
เออ
อยาก
ได้เห็นนะคะ
ใช่ไหม
อยากกลับไปถามเรื่องของแผนแผนงานเรื่องโซเชียลของพรรคเพื่อไทย ตอนหลังจากที่คุณอิ๋มเข้ามารับตำแหน่งแล้วเนี่ย ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างครับ